อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
วิเคราะห์สถานการณ์แมนยูล่าสุดกับโอกาสลุ้นความสำเร็จ สถานการณ์แมนยูล่าสุด อดีตทีมที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกถึง 20 สมัย นับตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือในปี 2013 และเป็นการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งล่าสุด นับจากนั้นเป็นต้นมาทัพปีศาจแดงก็ไม่เคยได้ชูถ้วยรางวัลอีกเลย เป็นระยะเวลาเกือบทศวรรษเข้าไปแล้ว ปล่อยให้คู่ปรับตัวฉกาจอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลเป็นขั้วอำนาจในการแย่งความสำเร็จมาเป็นเวลานาน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง และดูมีความหวังมากขึ้นในฤดูกาลนี้ ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก และนำนักเตะคู่บุญมาด้วยอย่างลิซันโดมาร์ติเนสและแอนโทนีรวมไปถึงนักเตะที่ประทับใจอย่างเทเลมาเลเซีย ได้นักเตะฟรีเอเย่นที่คุ้มค่าที่สุดอย่างคริสเตียน อีริกเซน ได้ขุมกำลังสำรองทดแทนการปล่อยยืมตัวของดีนเฮนเดอร์สันอย่างมาร์ติน ดูบราฟกา และทุ่มเงินซื้อคาเซมิโร่จากเรอัลมาดริด และปิดงบประมาณในตลาดซื้อขายนักเตะด้วยมูลค่าประมาณ 227.4 ล้านปอนด์เป็นอันดับ 2 ของลีก แม้จะเริ่มต้นในเกมเปิดฤดูกาลอย่างกระท่อนกระแท่นใน 2 เกมแรก เปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดพ่ายกับไบรตัน 2-1 บุกไปพ่ายกับเบรนท์ฟอร์ดแบบสุดอับอาย 4-0 ทำให้นายใหญ่ปีศาจแดงถูกตั้งคำถาม ว่าจะสามารถเอาตัวรอดได้ไหมในลีกที่โหดหินที่สุดลีกหนึ่งของโลก หลังจาก 2 เกมสุดอัปยศ เทนฮากตัดสินใจเปลี่ยนแปลงภายในทีมหลายอย่าง แม้กระทั่งต้องมีปัญหากับสตาร์เบอร์หนึ่งของทีมอย่างคริสเตียโน โรนัลโดก็ตาม โดยสตาร์โปรตุเกสรายนี้มักมีบทบาท มีประเด็นบนหน้าสื่ออยู่เสมอ ประเด็นล่าสุดคือ นัดที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เดินออกจากสนามไป ทำเอาบรรยากาศในการแข่งขัน ลดกระแสลงไปเลยทันทีทั้งที่ทีมชนะแท้ๆ ฟอร์มการเล่นของปีศาจแดงได้รับการชื่นชมจากแฟนบอลและนักวิเคราะห์ชื่อดังหลายราย ดูได้จากภาษากายที่นักเตะปีศาจแดงแสดงออกมาในสนาม ในความกระหายชัยชนะไม่ยอมแพ้ เราแทบไม่เห็นสไตล์การเล่นแบบนี้มานานแค่ไหน หลังเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันวางมือไป แม้แต่เป๊ป กัวร์ดิโอลายังออกมาชื่นชมการทำงานของเทนฮากและมองว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังกลับสู่เส้นทางลุ้นความสำเร็จอย่างแท้จริง แม้จะได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลและบุคลากรวงการลูกหนัง ตัวนายใหญ่ชาวดัตช์รายนี้ก็มองทีมของตนเองว่ายังต้องปรับปรุงอยู่หลายจุด ดูได้จากการเตรียมความพร้อมให้กับผู้เล่นที่ไม่ได้มีชื่อ หรือภารกิจเตรียมแข่งขันฟุตบอลโลก ก็ต้องเตรียมความพร้อมไปเก็บตัวที่ประเทศสเปน เพื่อรักษาสภาพความฟิต และเข้าใจแท็กติกของผู้จัดการทีม เรียกได้ว่าใส่ใจทุกรายละเอียดอย่างแท้จริง ในโลกฟุตบอลที่เต็มไปด้วยธุรกิจและความกดดัน จะให้รอคอยความสำเร็จนานๆก็คงไม่ได้ ดูได้จากรายชื่อผู้จัดการทีมที่ถูกปลดอย่างรวดเร็ว ซึ่งบางรายทำงานยังไม่ครบสัญญาด้วยซ้ำ กับเอริกเทนฮากคงต้องบอกว่าต้องรอ อยากให้เขาได้สร้างทีมและสนับสนุนนายใหญ่ชาระรายนี้ เพราะแมนยูไนเต็ดกำลังกลับสู่แนวทางที่ถูกต้อง หลังจากที่ไปแสดงหลงทางมาเป็นเวลายาวนาน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันโปรแกรมการลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับกาดิสและเรอัลเบติสระหว่างการเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเป็นระยะเวลา1สัปดาห์ทางตอนใต้ของประเทศสเปนในช่วงเดือนธันวานี้ แมนยูยืนยันการลงเล่นเกมอุ่นเครื่อง2นัดระหว่างการเดินทางมาเข้าแคมป์ระยะสั้นในเดือนธันวานี้กับกาดิสและเรอัลเบติสตามลำดับตามการรายงานของ Sky Sports เอริกเทนฮากกุนซือของปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดจะใช้ช่วงพักเบรกฟุตบอลโลกนำลูกทีมที่ไม่มีส่วนร่วมกับทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวเดินทางมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมที่ประเทศสเปนในช่วงต้นเดือนธันวา พร้อมกำหนดโปรแกรมลงอุ่นเครื่อง2นัดกับกาดิสและเรอัลเบติสตามลำดับ แมนยูจะลงเล่นเกมแรกกับกาดิสในวันที่7ธันวาคม ต่อด้วยเรอัลเบติส ในวันที่10ธันวาคมนี้ เรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้จัดการแข่งขันกับคู่แข่งท้องถิ่นคุณภาพสูงระหว่างที่เราอยู่ทางตอนใต้ของสเปน แมตช์เหล่านี้จะช่วยให้เราแน่ใจว่าทีมทั้งหมดของเรา พร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ของสโมสรหลังฟุตบอลโลก ในขณะที่เราพยายามรักษาโมเมนตัมในเชิงบวกของเราไว้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล แคมป์ฝึกซ้อมนาน1สัปดาห์และแมตช์กับกาดิส FC และเรอัลเบติส ยังจะมอบโอกาสให้กับผู้เล่นอายุน้อยของเราบางคน ได้สัมผัสประสบการณ์การฝึกซ้อมในสภาพแวดล้อมของทีมชุดใหญ่ รวมถึงเล่นกับ2ทีมที่แข่งขันในระดับลาลิก้า จอห์นเมอร์ทัพผู้อำนวยการฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าว สื่อรายงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล็อกเป้าจูดเบลลิงแฮมกองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพตลาดซัมเมอร์ปี 2023 นี้ เบลลิงแฮมสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับดอร์ทมุนด์นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมในปี 2020 หลังทำไปแล้ว 19 ประตูกับอีก 20 แอสซิสต์จากการลงสนาม 109 นัดในทุกรายการ จากฟอร์มที่เกิดขึ้นทำให้มีรายงานว่าหลายทีมดังของยุโรปแสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญาเบลลิงแฮมมาเสริมแกร่งไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูล แมนยูไนเต็ด แมนซิตี้ เชลซี และเรอัลมาดริด ล่าสุดเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดต้องการคว้าตัวเบลลิงแฮมอย่างจริงจังตามความต้องการของเอริกเทนฮากผู้เป็นกุนซือ และวางให้เป็นเป้าหมายหลักในตลาดหน้าร้อนปีหน้า ถึงกระนั้นพวกเขาก็ต้องการันตีการไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าให้ได้ก่อนถึงจะมีโอกาสปิดดีลมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษรายนี้ โดยคาดว่าค่าตัวที่ดอร์ทมุนด์ตั้งเอาไว้จะอยู่ที่ประมาณ 130 ล้านปอนด์ คาเซมิโร่กองกลางตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดเผยว่าผู้จัดการทีมของเขาอย่างเอริก เทนฮากมีคุณสมบัติที่สำคัญบางอย่างที่ไม่ค่อยได้เห็นในตัวผู้จัดการทีมรายอื่น มิดฟิลด์ของแมนยูไนเต็ดเชื่อว่าความหลงใหลในการคว้าชัยชนะของเทนฮากเป็นคุณสมบัติที่เขาเห็นได้จากผู้จัดการทีมคนอื่นเพียงไม่กี่คนที่เขาเคยเล่นให้ โดยนักเตะทีมชาติบราซิลรายนี้ย้ายไปอยู่กับแมนยูด้วยค่าตัว 70 ล้านปอนด์จากเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ และเริ่มประสบความสำเร็จในทีมของเทนฮากหลังจากเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ค่อนข้างเงียบ ในขณะเดียวกันแมนยูไม่แพ้ใครใน 8 นัดล่าสุดของพวกเขารวมทุกรายการ และจะเจอกับเรอัลโซเซดัดในยูโรปาลีกคืนวันพฤหัสนี้ และให้สัมภาษณ์ก่อนเกมยูโรปาลีกว่า หลังจากผมอยู่ในวงการฟุตบอลมาระยะหนึ่ง ถึงแม้ว่าผมจะอายุ 30 ความหลงใหลในชัยชนะของเทนฮากคือสิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจมากที่สุด ผมคิดว่าเขามีจุดแข็งหลายอย่าง เราทุกคนรู้ว่ามันเป็นกระบวนการ และเรากำลังเติบโตไปด้วยกัน ความหลงใหลในการสอนพวกเรา และทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบในระดับมิลลิเมตร นั่นคือกุญแจสำคัญ ความหลงใหลในชัยชนะของเขา เป็นสิ่งที่ผมเคยเห็นในผู้จัดการทีมเพียงไม่กี่คน ในขณะเดียวกันเทนฮากเปิดเผยว่าอะไรคือแรงกระตุ้นให้คาเซมิโร่ย้ายออกจากเรอัลมาดริดมาแมนยูไนเต็ด เขาบอกผมเมื่อเราคุยกันครั้งแรกว่าเขาต้องการความท้าทายใหม่ เพราะกับเรอัลมาดริดเขาชนะมาแล้วทุกอย่าง เขาเป็นส่วนสำคัญของเรอัลมาดริด แต่พวกเขาก็ยังไม่ต้องการให้เขาไป แต่เขามีความรู้สึกว่าผมต้องการย้ายไปสโมสรอื่นไปลีกอื่นเพื่อพิสูจน์ตัวเอง และนั่นแสดงให้เห็นถึงความกระหายของเขา ซึ่งผมชอบมันมาก ผมคิดตั้งแต่วันแรกที่เขามาพร้อมกับทัศนคติแบบนั้นในทุกๆ ครั้งของการฝึกซ้อม ทุกๆเกม เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วผมชอบมากๆ และผมก็มีความสำคัญต่อทีมของเรามากขึ้นเรื่อยๆ ผมพูดไปเมื่อวันก่อนว่าเขาเป็นตัวเชื่อมเกม ทั้งเวลาที่ได้ครองบอลและไม่ได้ครองบอล คุณเห็นเขาเติบโตขึ้นจาก1เกมสู่1เกม และสิ่งนั้นทำให้ทีมของเราเติบโตขึ้น เรามีความสุขมากกับกระบวนการนั้น แต่เราต้องทำให้กระบวนการนั้นดำเนินต่อไป เพราะยังไม่พอใจ ดีแต่ดีไม่พอ เราต้องทำให้ดีขึ้น ดังนั้นพรุ่งนี้เรามีความท้าทายและบททดสอบอื่นๆ เพื่อให้ดียิ่งขึ้น เอริก เทนฮากกล่าว 3 สโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจบูไดเลียศูนย์หน้าทีมชาติเซเนกัลที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงกับซาแลนิตาน่าในฤดูกาลนี้ กาเซตาเดลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่าเดียกำลังได้รับความสนใจจากเวสต์แฮมยูไนเต็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์และลีดยูไนเต็ด หลังเจ้าตัวย้ายมาจากบียาร์เรอัลมาร่วมทัพซาแลนิตาน่าในสัญญายืมตัวฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เดียยิงไปแล้ว 5 ประตูจาก 11 นัดที่ลงสนามในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ติดอยู่ในชาร์ตดาวซัลโวตามหลัง 2 ผู้นำวิกเตอร์โอซิเมนของนาโปลี และมาโกอานาโตวิชของโบโลญญาที่ยิงไปแล้ว 7 ประตูเท่ากัน ศูนย์หน้าวัย 25 ปี ยังคงมีสัญญาระยะยาวกับบียาร์เรอัลจนถึงปี 2026 หลังย้ายมาจากรองเมื่อปีที่แล้ว และผลงานซีซั่นแรกในลาลิก้ายิงไปเพียง 5 ประตูจาก 25 นัด ทำให้เยลโล่ซับมารีนตัดสินใจปล่อยนักเตะไปเค้นฟอร์มเก่งกับซาแลนิตาน่าในฤดูกาล 2022 ถึง 2023